Hi สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากห่างหายกันไปนานจากคลิป ล่าสุดสุดท้ายที่เดบิวต์ตัวเองเป็นทันตแพทย์สาวนะคะ ก็ มันผ่านมาประมาณเดือน2เดือนแล้วหลังจากถ่ายคลิปนั้น ก็มันเป็นช่วงที่กำลังแบบพยายามจัดการหลายๆอย่างในชีวิต แล้วก็ค้นพบว่ามันยังไม่สำเร็จสักอย่างเลย <laughs> ก็เลยเกิดอาการเบื่อเลยเป็นคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปออกทริปนะคะ พาทุกคนไปเที่ยว แต่ว่าทริปนี้เราจะแบบมีคนมาเอ็กด้วย เพราะว่าจริงอะทริปที่ไปออกเที่ยวแบบน่าเบื่อมาก เราก็เลยไปชวนลักกี้กับฝ้ายนะคะ เป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนมหาลัยของแอมมี่เองเนาะ <coughs> ลักกี้กับฝ้ายเนี่ยมีแผนที่จะไป เดินขึ้นภูเขาไฟฟูจิกัน ซึ่งเดินขึ้นภูเขาไฟฟูจิก็หมายถึงว่าเดินตั้งแต่ พื้นราบอะทุกคน ขึ้นไปถึงยอดที่แบบเป็นปากปล่องภูเขาไฟ แต่ว่าเขาไปหน้าร้อนไง ของช่วงญี่ปุ่นมันก็จะมีให้เดินได้ ซึ่งไม่รู้ว่าช่วงไหนนะไม่มีข้อมูลแน่นขนาดนั้น ก็เป็นบังคับ 2คนที่เป็นแบบ super introvert นะคะ ในการไปถ่ายคลิปอัด vlog มาให้ลงช่องเอมี่หน่อย <laughs> ส่วนตัวเอมี่กับขวัญเองก็ ไปเที่ยวอุตรดิตถ์กันค่ะ ก็เป็นแบบสบายๆ chill trip สไตล์แบบ นั่งกินนอน นั่งกินนอนนี่เนาะ ในขณะที่เพื่อนอีกคนก็กำลังปีนเขา ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีแบบเรานะคะ สู้ๆค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆชาว MyNineteenDiary <laughs> พวกเราอยู่สนามบินแล้ว แต่เคาน์เตอร์ยังไม่เปิด รอติดตามนะคะ บ๊ายบาย
เริ่มทริปแล้ว อิกิมาโช กับเม เช้าวันใหม่
ตามหาห้าง Friday ค่ะทุกคน วันหยุดยาว
เลี้ยวได้เลย
หยุดยาวไปได้เลย วันหยุดยาวนี้ แล้วก็เดี๋ยวตรงไปอีก 400 เมตร แล้วก็เลี้ยวขวา
400 เมตรเลี้ยว
ใช่ ลักกี้กับฝ้ายไปญี่ปุ่น เรามาตกปลาอยู่ที่ท่าปลา
เอามา
หลิวทำงานวันเนี้ย
วันนี้หยุดทำ
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
เปิดตรงนี้ไง
เออโอ้คลินิก
แม่เจ้า
หลอกเพื่อนมาเดินห้างอุตรดิตถ์เขาบอกว่าเปิดมา 25 ปีแล้วขวัญ เป็นห้างแบบไม่ใช่สายแบบเชน เนี่ยมันมีที่จอดในอาคารเห็นปะ มีที่จอดปะเนี่ยลานจอดรถอะ ไม่ใช่ กรุณาจอด
ทางเข้า
เออ
นั่งสกายไลเนอร์จาก นาริตะ ไปลงอุเอโนะ
フライトの疲れを癒せるように座席は広めに作っておきました。どうぞぐっすり眠り姫になってください。
มาปั๊มสแตมป์ ที่ สถานี อะไรนะ หน่อยรูปหน่อย
อุเอโนะ เดินมาหนึ่งวันแล้วเป็นไงบ้าง จะไป flea market ต่อ อิกิมาโช
วันหยุดยาวนะคะ 3 วันมาเที่ยวอุตรดิตถ์ตอนนี้กำลังแบบหาของซื้อเข้าไปทำอาหาร เพราะว่าเราจองที่พักแบบที่ไม่มีที่ห่างไกลตัวเมืองมาก แล้วก็ไม่มีอาหารเราต้องทำกินกันเองแล้ว มากับขวัญ แต่ว่าขวัญไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ก็จะเห็นแค่แอมมี่คนเดียว มีตอนนี้ไรเดอร์ไม่ยอมออกรถ
มันสนองนิดตัวเองแบบว่า นี่
ติดเกม แสงสวย ยังไม่เข้าที่พักเลยค่ะเที่ยง40แวะกินกาแฟกันก่อน วนอยู่ตรงเนี้ย วนอยู่ในเมือง แล้วก็เนี่ย คุณป้าบอกว่า เดี๋ยวจะ เปิด อันนี้ ไปถุง 1045 มาที่สวน Morning Mood Morning Mood ตอนเที่ยง
สองสาม คมบังวา
ให้ นะวันนี้จะรีวิวของที่จะเตรียมไปขึ้นฟูจิวันพรุ่งนี้นะ เริ่มจากอะไร
มาเริ่มกันที่กระเป๋ากันก่อนเลย
กระเป๋าเหรอ
กระเป๋า ของสำคัญ
ก็
เพราะว่ามันควรจะเป็นกระเป๋าที่มี support ข้างหลังเพื่อให้ support หลังกับเอว มี support โอเค เรียบร้อยผ่านไปอย่างแรก รองเท้า ควรจะใช้เป็นรองเท้าปีนเขานะ เพราะว่า มันเป็นหินภูเขาไฟเยอะ ถ้าเป็นรองเท้าธรรมดามันจะลื่นได้ง่าย ต้องเป็นรองเท้าปีนเขาที่พื้นมันจะมีความเป็นร่องเยอะๆ มันจะได้จิกพื้นได้ดี แล้วก็ที่ร้านเขาแนะนำมาว่าควรจะซื้อไซส์ใหญ่กว่าเท้าเราปกติ1เบอร์ โอเค
ไม้เทล
อย่างที่3 ไม้ trail ยี่ห้อไหนก็ได้ ขอให้มีเพราะว่าจะได้ช่วย support ได้
โดยเฉพาะมือใหม่สำคัญมาก ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอัน
แต่พวกเราใช้2อัน
เพราะมือใหม่มากๆ ต่อไป
มาเริ่มกันที่เสื้อผ้าของจำเป็นนะ
เป็น
อย่างแรกเลยเสื้อ เราเอาไป2ตัวขึ้น1ตัวลง1ตัว ก็จะเป็นเสื้อโปร่งๆใส่สบายระบายอากาศดีๆ
เสื้อกีฬานั่นแหละ
เสื้อกันลมเหรอ
เสื้อกันลม
ต้องมีเสื้อ
กันลม ผ้าร่มกันลม
เพราะว่าลมน่าจะแรงดูจากรีวิวมา แล้วก็กางเกงขายาว อันนี้ก็เอาของพ่อมา
อ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยกางเกง
อ๋อคิดถึงเหรอ
ฮีเทคเพราะว่าบนยอดถ้ามันดึกๆตอนกลางคืนจะหนาว มากๆเลขตัวเดียว อุณหภูมิเลขตัวเดียวฮีเทค ของฝ้ายมีเสื้อเนี่ยใช่ไหม
เอาเสื้อไปเผื่อด้วยเหมือนกัน
เสื้อกันหนาว
เสื้อฮีเทค
แล้วเขาเป็นเสื้อขนเป็ด ลายดาว
แต่ว่าเสื้อกันหนาวก็มีนะ
ขี้เกียจแกะไม่แกะแล้วนะ
หมวกมีที่รัดคางก็จะดี
ใส่โชว์ด้วยเหรอ
ใส่โชว์ด้วย
ถุงมือ
ถุงมือเขาแนะนำว่าควรจะมีเพราะว่าเราอาจจะต้องจับหินตอนเดินป้องกันไม่ให้มือมันบาดเจ็บนะ
ต่อไป
ก็ของกระจุกกระจิกที่ควรจะต้องเอาไป
ใช้ส่วนตัว
เหมือนกันเลย ไฟฉาย เพราะว่าเช้าเราจะต้องตื่นประมาณตี 2เพื่อเดินขึ้นไปดูยอดฟูจิ
แล้วมันมืดมาก มันต้อง
ใช่
มันต้อง มันต้องมีไฟ จะได้เดินไม่สะดุด จะได้เห็นทาง
แว่นตากันแดด แว่นตากันแดด เพราะว่าข้างบนน่าจะแสงแดดเยอะ
อันนี้เป็นแบบนะคนใส่แว่น แต่ว่าใส่แว่นกันแดดครอบไปอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เสบียง ก็ที่เขาแนะนำก็อะไรที่มันอิ่มท้อง Energy Bar Energy Gel กล้วย ได้หมดเลยค่ะ ซื้อได้ตามเซเว่น ลอสัน แฟมิลี่มาร์ทได้หมดเลย ก็มีโปรตีนบาร์
แล้วก็ยา ของสำคัญ พกไปเผื่อ
เขาไม่มีถังขยะให้ข้างบนต้องเก็บกลับลงมาที่ข้างล่างด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพกถุงพลาสติกไปเองด้วยนะ และที่ขาดไม่ได้ ยาดม คนไทยคู่กับยาดม
จริง
ขวานของขวัญนะ จำได้ไหม ยังใช้อยู่ อ๋อ เหรียญ 100 เยน เอาไว้ไปเข้าห้องน้ำข้างบน เพราะว่าน่าจะเสียครั้งละประมาณ 100-200 เยนต่อครั้งเวลาเข้าห้องน้ำ ที่รัดข้อเท้า เอาไว้เผื่อเจ็บข้อเท้า
เดินพื้นเรียบยังเจ็บเลย ไปปีนเขาจะไม่เจ็บได้ยังไง
จบการรีวิว
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศวันพรุ่งนี้ว่าจะรอดไหม ฝนจะตกหรือเปล่า ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
จะขึ้นรถไปแล้ว เจอกันข้างบน บ๊ายบาย
มื้อแรกบนฟูจินะ ข้าวกิวด้งกับแกงกะหรี่ที่ทำเป็นรูปฟูจิ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
รองท้องไม่ มื้อหลักก่อนขึ้นไป
ที่พักนะคะ ดูดีมาก คุณป้าลดให้จากคืนละ 3,000 เหลือ 1,700 โอ้โอ้ยุงกัด อ้าว เอ๊ะ ถ้ามันต้องเอากุญแจปะ ขวัญ อะไรกัดไม่รู้ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรดี ร้อนมาก ร้อนมากค่ะ
โอ้ เดินไปกัน
ไปค่ะ เดินลงปุ๊บแล้วเราเดินขึ้นได้ไหม
จริงๆมันอาจจะมีทางลงที่แบบดีกว่านี้ก็ได้ แบบมันอาจจะมีบันไดอะไรอย่างเงี้ย
เราเชื่อ ขาที่แข็งแรงของเรา คนสวยมาก แต่แบบขับมาไกลมากอีกนิดนึงเราสามารถไปโผล่เวียงจันทร์ได้แล้ว
เกินไป
อีกนิดนึงเราไปโผล่เวียงจันทร์ได้จริงๆ นี่นะคะ มี เรือให้พายเล่นด้วย แล้วดูน้ำขนาดเนี้ย ใครมันจะไปกล้าพาย ฮะ พายก็ไปโผล่เวียงจันทร์ของจริงค่ะ สวยมาก ลืมตาไม่ค่อยขึ้น ค่ะ เราไปตรงเก้าอี้แดงนั้นได้ไหม เดินสิทางที่เป็นหินกรวดนั้นน่าจะดีกว่าปะ
ได้
รอยแตกของหิน ใช่ไหมคะ ไหนว่ามันเป็นทางที่ดีไง
ดีอยู่นะ
ก็ได้อยู่ ค่ะเราต้องมองทางก่อน จะมีคลิปหมูกลิ้งไหมเอ่ย เออ หินมันมีความแน่น มันเลยแบบเดินได้ง่ายอยู่ มันชื่อที่พักคือ at nine Times นะคะ อยู่ที่ท่าปลาอุตรดิตถ์ ก็ search มาเขาบอกว่ามันเหมือนเหมาะกับสายแคมปิ้ง มันจะมีแบบที่เป็นโดมสีเขียวๆ เหมือนแบบนอนในเต็นท์ แต่เราเลือกบ้านพักแบบโรมัน บ้านห้องที่ใหญ่ที่สุด มีดอกทานตะวันด้วย ลงสนุกนะคะ เดินขึ้น เดินขึ้นเป็นยังไงเอ่ย
เหนื่อยละ ยังไม่ถึงชั้น station 6เลย
เป็นยังไงบ้าง
Station 7ข้างบน อีกนิดเดียว
ชิวๆไหมคะ ระดับนี้
เอาอะไรมาชิล
อีกนิดเดียว
เหนื่อยจัง รีวิวจาก station 7ไหมนะ 7อ๋อ ดอยเมืองไทยก็อย่างนี้แหละ ใช่ไหม
Easy เก็บเหรียญไปหนึ่งทีไหม
ได้เหรียญเต็มกระเป๋าเลย
จังหวะหนึ่งสองสาม
อันนี้กล้องตรงแล้วนะ ไม่ได้เอียง แค่พื้นหลังมันเอียง เอ๊ะชั้น8แล้ว หน้าแดงหมดแล้ว ชั้น8 แล้ว
อันปังแม่
เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
โอ้ยขาจะหลุด
สู้ตาย สู้สู้ สู้สู้นะ คิดว่าอะไรนะ
ทำอะไรกันนะทำไมเราไม่ทำงานดีๆ เหนื่อยกว่าทำงานอีกเราพักผ่อน ใครชวน ใคร
ก็ถึงแล้ว ก็ถึงแล้ว เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลย
กิจกรรมยามว่าง หญิงสาววัย 26 ย่าง 27 สองคน บ้านอื่นก็คือก่อไฟกันฉ่ำ
โอ้ยมันพันไฟเลยนี่หว่า
ซื้อบุ๊กนุก
ใช่บูง่ายกว่า
คือตอนแรกว่าจะไปซื้อละ แล้วก็ไปซื้อเสื้อก่อนทุกทีเลย
พันอย่างเงี้ยเหรอ แบบเปิดแล้วก็พันอย่างนี้ เนี่ย อันนี้มันยาวไปเนี่ยคุณพี่มันเกิน2 จุดอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ เนี่ยต้องประมาณเท่านี้ แบบเหมือนเขาทำ อยากมีบ้านของตัวเอง เฮ้ยเพลงนี้ชอบ เครดิตก็คือใกล้ๆกัน
แล้วค่อยดูอันต่อไป A 9 0.8 เซนติเมตร
มันย้อนแสงเนี่ยจริงๆเราต้องตั้งตรงนี้แล้วก็หันเข้ามา แสงดีกว่าปะตรงนี้ จริงด้วย
กลัวมาก
That's alright ทุกคนผ่านไป 30 นาทีมั้ง เพิ่งได้ ชั่วโมงครึ่งไม่มีเสียง รถคัพเค้ก ที่กว่าจะเสร็จนะคะ
น่ารักมาก
มันเล็กมาก มันจิ๋วมากขนาดที่แบบว่า คัพเค้กคือเล็กกว่านิ้วอีกอะ มีคนแบบเพลินมากหนึ่งคน นั่งรอ พระอาทิตย์ตกดิน ต้องรอตกดินเลยปะ จะได้ร้อนน้อยกว่านี้หน่อย
นี่
ห้องใหญ่มาก อันนี้ daybed สามารถกางเป็นแบบเตียงเสริมได้ แล้วก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงนู้น แต่ว่าไม่มีทีวี สวยสวยในโชว์ซิ
เป็นแบบ
ใช้เวลาทำทั้งหมด ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
กว่า บ้าบอ
หนึ่งอันเท่านั้น
หนึ่งอันเท่านั้นนะคะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเราต้องติดฐานด้วย
วันหยุดของทุกคนทำอะไรกัน วันหยุดของกวีนาคือ ต่อสิ่งของใครแบบมีลูกหลานต้องการคำปรึกษาด้านการงานอาชีพสามารถปรึกษาได้ มีข้อแม้ข้อเดียวห้ามเรียกว่าป้าขวัญ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไง ไม่ไหวแล้ว น้อยมาก ไหวอยู่ พักก่อนขึ้นบันได
ที่พักอยู่ตรงนั้นยังไปไม่ไหวเลย
นี่บันไดตรงนี้
ดูดู
เรามาจากด้านล่างนั้น ว้าว นี่คือหินภูเขาไฟนะ มันจะคมมากเลย
อดีตนักธรณีวิทยา
ปีเดียวเอง
ไป ฮึบ
อยู่ตรงนี้แล้ว
เสียงดังไหม
แต่ข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ป้าบอก4 ทุ่มไม่เบา แต่กินเพลินแล้วไม่รู้นะ
<laughs>
เครื่องดื่มคือสิ่งใด
สิง เอาแก้วออกมาให้โดย
ขวัญสวยมากเลยดูดิ
ไม่อยากร้อง
กินหมูกระทะที่เครียดอะหน้า
เอาเหรอ
เออ
เครียดเลยค่ะนี่
มาค่ะ มาเลย มา ฮึบ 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 ฮึบ
ขอใครลองหน่อย original เลย
เฮ้ มีความสูง เท่าไหร่นะ ตรงไหน เลย 1.4 กิโลเมตรจะถึงยอด summit ตอนนี้ความสูง 3,350 จากระดับน้ำทะเล มีที่พักของเราวันนี้ มาถึง 6 โมงเย็นพอดี ใช้เวลาทั้งหมด 7 ชั่วโมง ว้า ดีนะฝนไม่ตก แต่คิดว่าคืนนี้น่าจะตกไป หนาวมากกี่องศา
น่าจะ16
รีวิวห้องพักหน่อย ให้ถึงที่พักสักที เป็นห้อง private มีเตียงสองอัน ผ้าห่มสองอัน มีที่แขวน เป็นผ้าม่านคลุม ถึงแล้วอยากนอนแล้วเนี่ย ถึงสักที แต่พรุ่งนี้ต้องอีกตั้ง ชั่วโมง2 ชั่วโมง ถึงจะไปถึงยอด
3ทุ่ม 46แล้วค่ะ ทำไมมันยังดูยังอยู่ที่เดิม
อะไร
ถึงว่าเราทำอยู่ที่เดิม ดูผลงานมันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมาโชว์ ผลงานกี่ชั่วโมงเนี่ย 4 ชั่วโมงได้ไหม
อาจจะได้อยู่
ปิดไฟน่าจะสวย
เย็นวันนี้ นี่ ขนมปังมื้อเช้า
อันนี้ไม่เห็นเลยเลย
8.5 แล้ว เย้ถึงยอดแล้วนะ ถึงยอดแล้วแต่รอพระอาทิตย์ขึ้น วันนี้จะขึ้นตอน ตี 4:48 ลมแรงมากเลย จะปลิวแล้ว ยอดยอดเก่งมาก เก่งมากเลย
เหลือขาลง
อะไรขอคิด ยาว
เช้าวันนี้นะคะ น้ำใสขึ้นเยอะมาก หน้าตานอนไม่ค่อยอิ่ม
พร้อมกระถางด้วย เตาถ่านเนี่ยเขาก็ เหมือนกับเกมเขาขาย
แต่ละมื้อแต่ละเดย์วันนี้เสนอ แบตอ่อนจ้า กำลังใจสองท่าน
มาพักผ่อนแบบใด คนห้องข้าง ๆ เอาคาราโอเกะมาร้อง
มี จี้นิ้วไม่ถึง